เชิญชวนพี่น้องนะครับ มานอนหลับฝันดีกับหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านปี 2497 นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ สภาพแบบเดิมๆนะครับ ให้พี่น้องเห็นว่าสภาพที่แบบยังมีคราบนะครับ ของน้ำว่านยังมีคราบของฝุ่นยังมีคราบของผิวหิ้งมันเป็นอย่างไรนะพี่น้องครับ นี่ครับ เต็มอิ่มเลยครับ ให้ชมเต็มที่เลยครับพี่น้องครับนี่ฮะเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ก็รูนะครับ ทีนี้จะพาส่องดูเนื้อนะพี่น้องครับ จะพาส่องดูเนื้อก่อนนอนเอาให้เจ๋งๆเลยเนาะเน่งๆเลยนะเป็นไงครับ เนื้อหาโอ้โหมวลสาร เห็นไหมครับ มีมวลสารสวยงามเลย เนื้อในโอ้โหนี่ครับ มีมวลสารชัดเจนเลยครับ เม็ดแดงๆนี่คือเม็ดว่านสบู่เลือดนะครับ พี่น้องครับนี่ฮะนี่คือคราบของอะไรครับพี่น้องที่รักครับมีทั้งคราบน้ำว่าน มีทั้งคราบของฝุ่นผิวหิ้งนะครับมีทั้งคราบของปูนนะครับ น้ำปูนเห็นไหมครับนี่ครับหนึ่งจุดก็โอ้โหให้เราได้ศึกษาทั้งเยอะแยะเลยพี่น้องที่รักครับเห็นไหมครับ นี่เลยครับ เอาแบบเจ๋งๆเลยเห็นแบบชัดๆเลยเห็นไหมครับนี่ฮะโอ้โหทั้งเห็นเนื้อในทั้งเห็นคราบภายนอกที่เป็นคราบแบบสมบูรณ์แบบนี้น่าจะไม่ค่อยเจอนะพี่น้องที่รักหายากแล้วแบบเนี้ยสภาพแบบนี้น่าจะหายากเต็มทีแล้วอาจารย์ว่าเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมวันนี้ให้คนที่ชอบหลวงปู่ทวดนอนหลับฝันดีแบบเต็มอิ่มเลยเห็นไหมฮะพยายามจะพาส่องแบบสุดๆเลยเห็นไหมฮะนี่ครับทุกจุดเลยครับบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับนี่ฮะโอ้โหจะไปเลยครับนี่ครับบัวคว่ำบัวหงายคมชัดนะฮะร่องลึกคมชัดนะฮะเนื้อหาก็สวยงาม แต่มือคนพาส่องสั่นไปนิดนึงนะฮะมาดูครับดูรูนี่ครับสภาพรูสภาพในรูสภาพข้างๆนี่ครับโอ้โหเป็นยังไงครับนี่ครับสภาพคราบต่างๆนะครับ มาดูหลังทีนี้พามาดูหลังครับนี่ครับเอาตรงกลางก่อนเลยเจอเลยครับเม็ดว่านสบู่เลือดครับ เจอทันทีเลยเห็นไหมนี่ฮะโอ้โหอะไรเนี่ยนี่ฮะแลกกิมเซียวครับนี่ครับนี่คราบต่างๆ ยังอยู่สมบูรณ์แบบนะสมบูรณ์ไหมพี่น้องสมบูรณ์แบบมากๆครับผม